ไปกินสิเธอว่ากินไหนดีอ่ะ
กินโรงอาหารหรือกินนี่
ไปกินโรงอาหารกันไหม
1 hour later.
ตรงนี้มันทำยังไงหรอ
ถ้าตัวเนี้ยมันใส่ตรงนี้ แล้วก็ตัวเนี้ยมันใส่ตรงนี้เข้าใจใช่ไหม
เนี่ย
ตอนแรกที่แกดูดพอร์ตแกรู้สึกยังไงหรอ
แรกๆมันก็จะไอเย็นๆหวานๆหอมๆแล้วแต่รส
อ๋อ
ลองไหม
รู้สึกดีเหมือนกันนะเนี่ย หวานหวานหอมหอม
One day later.
นี่เขาทำแบบนี้นะแกทำแบบไหนอ่ะ
เขาก็ทำเหมือนกันเลย
แบบไหนก็น่าสนใจนะ
ใช่ใช่ก็เอาคำตอบลงไปใส่ในนี้แหละ
นี่ยายดูดทำไมเขาไม่อยากให้แกดูดเดี๋ยวมันจะติดเอา
ใช่ใช่เราว่ามันก็ไม่ดีนะมันเสี่ยงต่อการเป็นโรคปอดต่างๆเช่นปอดติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็เป็นภาวะหอบหืดด้วย เขาว่าแกเลิกเถอะ
One week later.
ไม่ไม่ไม่เอ็นถือกระเป๋าเห็นนะ
เมื่อยที่กันกระเป๋ากระด้างนะ
น้ำแห้งน้ำแห้ง โอ้ย
ขนาดหน่อยแก
น้ำแห้งแบบสูง
Several days later.
ไปไป
เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเลือด
บุหรี่ไฟฟ้าหรือ E-cigarette แม้จะถูกโปรโมต ว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าบุหรี่ธรรมดา แต่ก็ยังมีผลเสียต่อสุขภาพหลายประการ เช่น ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ เกิดโรคหอบหืด และปอดอักเสบ มีสารก่อมะเร็ง และผลกระทบต่อผู้อื่น แม้จะเป็นไอระเหยที่ไม่มีกลิ่นเหม็น แต่ก็ยังสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดได้เช่นกัน